มีคาถามหลายคําถามที่ถามพี่ปราจิต้องโอกพี่ปราแล้วก็เหนื่อยง่ายมากเลยทาอะไรนิดหน่อยก็เหนื่อยทําอะไรนิดหน่อยเป็นโรคอะไรกันแน่วันนี้พี่ปราจะนำอาการเหล่านี้แล้วมาบอกให้เราดูนะคะว่าสังเกตตัวเราเองว่าเป็นโรคอะไรแต่ที่สําคัญอย่าลืมไปพบแพทย์ด้วยเพื่อการวินิจฉัยที่ชัดเจนหลังจากฟังคลิปนี้จบเราจะได้รับคาตอบต่างๆแต่อย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง y ย u t ูป e ฮตี้ฟิชเพจเฮต y Fish บาพิปราเพจคุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปรายูทูบเบอ YouTube, ร์ YouTuber, แล้วเรามาฟังกันเลยเจ็บหน้าอกทำอย่างไรดีเป็นโรคอะไรมาฟังกันเลยก่อนอื่นพี่ปราอยากจะบอกว่าอาการต่างๆนั้นคืออาการของเส้นเลือดหัวใจตีบโรคหลอดเลือดแดงหัวใจตีบโอ้โหส่วนมากเลย9 5มาจากการอักเสบการเสริมของหลอดเลือด ซึ่งเรียกว่าใช้เวลานานนับสิบสิบปีคราวนี้เรามาดูเลยความเสื่อมจะมากหรือน้อยนั้นตามสาเหตุอายุที่มากขึ้นกรรมพันธุ์ความดันโลหิตสูงเบาหวานใครมันในเลือดผิดปกติหลายคนสูบบุหรี่ความอ้วนการไม่ออกกําลังกายถ้าหลอดเลือดในหัวใจ,จเริ่มติดแค่เกิน50%จะเริ่มมีอาการเหนื่อยเมื่อออกแรงมากขึ้นพอพักก็หายและถ้าติดเกิน75%อาจมีอาการแม้ยอยู่เฉย บางสถานการณ์อาจจะมีการปริแตกของตรกดานในหลอดเลือดแดงเกร็ดเลือดและที่ระบอกเลยปัจจัยแข็งโตของเลือดจะเข้ามาอุดทําให้หลอดเลือดหัวใจเส้นนั้นเกิดการตีบบันฉับพลันมีอาการเจ็บแน่นนอ,อกหรือเป็นมากขึ้นแล้วก็หอบเหนื่อยเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวหรือหัวใจหยุดเต้นเรียกว่ากลุ่มอาการเหล่านี้เป็นภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายฉับพลัน ซึ่งพี่ปราบอกเลยว่ามันเป็นภาวะเร่งด่วนทางหัวใจที่ต้องรักษาที่ทั่วไปเราเรียกว่าอาการโรคหัวใจอันตรายหรือ heart attack โอ้โหตอนนี้พี่ปราถ่านรู้อย่างนี้แล้วใครที่จะเป็นโรคเหล่านี้บ้างพี่ปรามีคำตอบเพื่อที่เราจะได้ไปดูแลตัวเองและป้องกันตัวเองหลายคนพออยูนอย่น้อยก็ยังเป็นที่สำคัญพี่ปราบอกเลยว่าอย่าลืมตรวจสุขภาพประจาปี วันนี้พี่ปาไีเรื่องเราหลายงงคนที่ทํางานอยู่และไม่ยอมไปตรวจสุขภาพประจําปีถามว่าทําไมไม่กล้าตรวจเหรอเขาบอกกลัวรู้ว่าเป็นโรคแล้วทําไมไม่คิดในมุมกลับว่าเมื่อเรารู้ว่าเราป่วยเป็นอะไรเราจะได้รักษาแต่เนิ่นๆวันนี้เราจะได้เห็นเลยว่าความสําคัญของโรคต่างๆถ้าเรารู้และเราได้รักษาแต่เนิ่นๆมันจะดีอย่างไรใครบ้างล่ะที่เมกาสเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีเรามาดูกันเลยในอดีต โรคนี้มักเจอในผู้ชายวัยกลางคนและผู้หญิงวัยทองแต่ปัจจุบันพบเลยว่าภาวะนี้พบในอายุน้อยลงไปเรื่อยๆอาจจะเป็นเพราะวาความเครียดสูงแข่งขันกันมากการเร่งรีบพฤติกรรมการบริโภคท,ที่เปลี่ยนไปส่งผลให้เกิดความเสื่อมของหลอดเลือดแดงเร็วขึ้นจึงไม่แปลกเลยที่เราจะพบเห็นผู้ป่วยกรื่้างเนื้อหัวใจตายฉับพลันและบางคนก็มีอาการหาเด็กแท็กเสียชีวิตอยู่ในช่วงอายุ48-49ปี คราวนี้เรามาดูเลยว่าปัจจัยเสี่ยงของการหลอดเลือดหัวใจตีมีอะไรบ้างแล้วเราจะได้รูแลัวโตเราเองได้ถูกต้องปัจจัยเสี่ยงที่แก้ไขไม่ได้ได้แก่อายุเพศมีประวัติบิดาเสียชีวิตด้ยวยโรคหัวใจก่อน55ปีหรือมันดาเสียชีวิตด้ยวยโรคหัวใจก่อนอายุ65ปีปัจจัยที่แก้ไขได้ความดันโลหิตสูงเบาหวานไขมันสูงการสูบผลิอ้วนลุงพุง ผู้ชายวัดเส้นรอบสะดือมากกว่า36นิ้วผู้หญิงวัดได้32นิ้วการไม่ออกกําลังกายบุคลิกเคร่งเครียดตลอดเวลาคราวนี้เรามาดูการควบคุมปัจเจเสียงหงยุบสูบหรีเด็ดขาดยังช่วยรักษาโรคอื่นได้ด้วย 2. ควบคุมความดันโลหิตให้น้อยกว่าหรือเท่ากับ130-85สําหรับคนที่ไม่เป็นโรคเบาหวานสําหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวานควรมีความดันน้อยกว่าหรือเท่ากับร้อย0 และที่สําคัญเราก็ต้องควบคุมเบาหวานให้น้อยกว่า130มลกรัมเปอร์เซ็เมื่ออดอาหาร6ชั่วโมงและให้เบาหวานเฉลี่ย3เดือนฮิมโกลบินเอวันสน้อยกิ่เจ็ดเราต้องควบคุมไขมันหรือคอเลสเตอรอลให้น้อยกว่า200มิลลกรัมเปอร์เซนตไตรกลีเซอรด์น้อยกว่า150มิลกรัมเปอร์เซ็ L D L น้อยกว่า100 H D L หรือไขมันดีมากกว่า40ในผู้ชายและมากกว่า45ในผู้หญิง เราจะต้องควบคุมน้ำหนักดัชนีมวลกาย B M I น้อยกว่า25และที่สำคัญออกกำลังกายมากกว่าตีมากๆ5ครั้งต่อสัปดาห์รู้จักพักผ่อนให้เพียงพอไม่เกร่งเครียดตลอดเวลาพี่ปลาพี่ปลาแล้วอย่างเงี้ยพอตรวจมาแล้วเนี่ยเรามีอาการเราไม่แน่ใจว่าเราเป็นโรคนี้หรือไม่พลองมาเช็คดูเลยฟังในสิ่งที่พี่ปราจะพูดต่อไปว่านี่คืออาการของหลอดเลือดหัวใจติ เรามีอาการเหล่านี้หรือไม่อย่างไรเจ็บแน่นหน้าอกตรงกลางที่ปลาล้าไปไหล่ซ้ายและแขนซ้ายบางรายมีอาการปวดร้าวขึ้นไปตามโคอาการเป็นมากขึ้นเวลาออกแรงนั่งพักก็จะดีขึ้นในรายที่มีเส้นเลือดหัวใจตีบมากจนตันจะทําให้มีการขาดเลือดอย่างรุนแรงของกล้ามเนื้อหัวใจจนเกิดความบ้งกล้ามเนื้อหัวใจตายในที่สุดผู้ป่วยจะมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกอย่างรุนแรงกระสับกระสา่ายเงื่อ,อุโตเย็น ถ้าเรานำส่งโรงพยาบาลไม่ทันก็อาจจะเสียชีวิตได้จะอาการที่กล่าวมาข้างตน้นหากเกิดความสงสัยว่ามีอาการดังกล่าวต้องรีบไปพบแพทย์โดยเร็วอาการเจ็บหน้าอก,อากาเป็นได้จากสองกรณีคือหนึ่งเกิดจากการขาดเลือดและขาดเลือดอย่างไรและขาดเลือดเป็นยังไงพี่ปรามมีคําตอบเรื่องจากเส้นเลือดหัวใจตีบหรือเกิดจากการที่กล้ามเนื้อหัวใจตายจากการอุดตันของเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจอย่างกระทันหันหากเป็นการขาดเลือดจะหลอดเลือดตีบ คือมีอาการขณะออกแรงหรือออกกาลังกายให้หยุดการออกแรงหรือออกกาลังกายที่มากจ,จนทําให้เกิดอาการและพบแพทย์โดยเร็วแต่ไม่ถึงกับฉุกเฉินแต่หากเกิดจะภาวะกล้ามในหัวใจตายพี่ปราบกเลยว่าที่มันเกิดจากการอุดตันของเส้นเลือดที่ไปเลี้ยหัวใจอย่างกระทันหันคือมีอาการในขณะพักหรืออยู่เฉยเรียกว่ามีอาการที่ค่อนข้างจะมากต้องรีบไปพบแพทย์ในโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด ที่สำคัญสําคัญโดยด่วนเพราะกล้ามเนื้อหัวใจจะตายเกือบทั้งหมดภายใน4-6ชั่วโมงแต่ถ้าเราแก้ไขได้ก่อน4-6ชั่วโมงจะช่วยให้กล้ามเนื้อกลับมาทํางานได้ตามปกติโดยเฉพาะในปัจจุบันก็จะมียาฉีดที่สามารถละลายก้อนเลือดที่เป็นอุดต,ตันหลอดเลือดได้ผลดีมากฉะนั้นถ้ามีอาการของโรคเส้นเลือดหัวใจตีถือว่าเป็นภาวะฉุกเฉินที่ต้องแพทย์โดยเร็วที่สดุดสําคัญ ไม่ควรปล่อยไว้นานเกิน4ถึงหชั่วโมงเพราะฉะนั้นถ้าเรามีอาการผิดปกติอะไรหรือคนใกล้ตัวเรามีอาการผิดปกติเจ็บแน่นอกอะไรก็ตามรีบพาไปโรงพยาบาลใกล้บ้านที่สุดอันนี้สําคัญมากๆอย่าปล่อยทิ้งไว้นอกจากนี้ภาวะไขมันในเลือดสูงคอเลสเตอรอลสูงยังมีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดโรคเส้นเลือดหัวใจตีเพิ่มมากขึ้นวันนี้เรามาดูเลยการารักษาโรคเส้นเลือดหัวใจตีในปัจจุบัน มีวิธีการรักษาโรคเส้นเลือดหัวใจตีบร้ายวิธีมากชิงการทำบไบพาสโดยการนำเส้นเลือดจากบริเวณอื่นมาเชื่อมต่อเส้นเลือดแดงใหญ่ไปยังหลอดเลือดหัวใจใต้จุดที่มีการอุดตันการใช้บอลลูนก็ไปขยายหลอดเลือดและการใช้ขดเลือดตะข่ายคำยันหลอดเลือดที่มีการอัดตันอย่างไรก็ตามในรายที่พบหลอดเลือุดตันแล้วการรักษาด้วยวิธีนี้เป็นเพียงการประคับประคองอาการเท่านั้นดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือการป้องกัน ในผู้ที่มีภาวะความดันโลหิตสงูงมีน้ำตาลในเลือดสงูงไขมันในเลือดสูงหรือสุปรีควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้เลือกสุปรีควบคุมระดับความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติมันออกกําลังกายและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารโดยการรับประทานอาหารให้มี ขามานันแป้น้ำตาลให้หน้อยลงเลือกรับประทานอาหารที่มีกับใหญ่สูงมากขึ้นเห็นไหมคะถ้าเราเข้าใจเราจะดูแลตัวเองได้อย่างถูกต้องถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ก็คิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันและถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็เขียนในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง y o u t u b e a l t h y fish เพจ h e a l t y fish บปลเพจคุณครูพี่ปลา YouTuber ช่อง YouTube คุณครูพีปลายูทูบเบอ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้พปราแล้วรำบุญร่ว,วมกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงยุคคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกับพี่ปราเชียร์พี่ปรานะคะ